เอาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้น
ขึ้นหนึ่ง
หนึ่งฮึบฮึบสองฮึบ
สอง
ไม่เร็วถ้าเร็วได้ขนาดไหน
ฮึบฮึบสามฮึบฮึบฮึบ
สี่
สี่ไปทิมทิม
ห้า
หายใจด้วย
ทิมทิมหก
หก
ทิมทิมเจ็ด
เจ็ด
ทิมทิมแปด
แปด
หนังไม่เร็วนะ
หกหกหก
ถ้าเร็วจะทำได้
เก้า
หกหกสิบ
เอ้า เราจะทำทันไหม
ฮึบฮึบสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ฮึบฮึบสิบสอง
สิบสอง
ฮึบฮึบสิบสาม
สิบสาม
ฮึบฮึบสิบสี่
สิบสี่
ฮึบฮึบ
สิบห้า
สิบห้า
ขอต่อเลยสิบห้ามา
ฮึบฮึบ สิบหก ไป
ใครคิดมายี่สิบพี่เก๋มนะ
สิบเจ็ด เฮ้อ
ฉันคิดผิดไปแล้ว
สิบแปด สิบเก้า
ปรับตัว ไม่ได้
ยี่สิบโอ้
ยี่สิบ
พี่จิน
ท่าแรกก็หอบ
นี่คือไม่รีบเหรอ
อ๋อ
นี่ไม่รีบเซตสองอยู่เนี่ยนะ
โอ้ย
โอ้ย
หกสามสิบแปดร้อยแปดสิบ
เหนื่อย
เฮ้ยหกสามสิบแปดร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวไม่รีบหรอ
คือไม่รีบ
นี่เหมือนรีบนะอันนี้คือรีบอันนี้
ไม่รีบอันนี้ยังไม่รีบ
เดี๋ยวทุกคนพิมพ์มาบอกหน่อยเด้อย่างนี้เรียกรีบไหม
นี่ ถ้าเจ๊รีบเหรอ
โอ้ยตกลง
อันนี้รีบ
ให้เรากลับบ้านเถอะไม่มีแรง
ตกลงมาออกกำลังกายหรืออะไร
ฉันฉันใช่ไหม
อ่ะ เออตาเธอละตาเธอละท่าสองแล้วฉันเหนื่อยมากเลยตอนนี้
อะไรว่าท่าแรกเด้อ
อ่ะ
หายใจออกยาวๆแล้วเราก็ลงนะคะอ่ะเราจะทวิตข้างนี้ก่อนนะ
เหนื่อย อ่ะโอเค
โอเค
ฮึบ
ขึ้น
ฮึบ
ไปแล้วก็หนึ่ง
หนึ่ง เอออย่างเงี้ยเรียกไม่รีบ
สาม
สาม สี่
ท่านี้มันรีบไม่ได้หรอ
ห้า หก เจ็ด
เจ็ดทวิตเยอะๆแปด
แปด เก้า
หายใจเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก
สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอ้ย
พี่เก๋นะ
สิบสาม
วันหลังไม่เอาแล้วนะปรึกษากันก่อนนะ
สิบสี
ให้มันรับผิดชอบเลยมันบอกยี่สิบ
่ สิบห้า เออว่ะฉันคิดไปได้ไงฉันกะว่าท่าน้อยไงฉันก็เอาจำนวนเยอะ
สิบแปด
ฮึบสิบเก้า ฮึบยี่สิบ
ก็คือคิดจำนวนไม่ดูกำลังตัวเองและกำลังเพื่อนเลย แล้วก็บอก
ฉันผิดไปแล้วฉันผิดไปแล้วฉัน
ลืมนึกถึงอายุลืมนึกถึงอายุ
ไม่ใช่คือถ้าเกิดเป็นหกท่ากิจจะไม่เอาท่าละยี่สิบแต่วันนี้เราเล่นกันน้อยเราเล่นสามท่าเราเลยเอาท่าละยี่สิบ
เธอลืมไปเปล่าว่าสควอต
แต่เราเล่นขานะ
แต่เราเหนื่อยมาก
หลังแบบมีสติด้วย
เออรีบค่ะเห็นไหมเห็นไหมคุณพัดบอกว่ารีบเนี่ยรีบ
พี่ตินรีบ
ของเก๋ไม่รีบของเก๋เบาๆอ่ะ มาสควอตแล้วเตะไปข้างหลังนะเตะขาขาขวาก่อนแล้วกันอ่ะไปสควอตหนึ่ง
โอเค
สองเอางัดก้นดีๆนะงัดให้โดน
ให้มันตึง
สี่
ตึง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 
ตึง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  ตึง
สาระไม่มี
เจ็ด
แอลกระจกพี่กระจกพี่
แปด เก้า สิบ
ตู้ปลาไม่คือจะแตกอ่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง
ขายาวก็งี้แหละ
สิบสาม
เขาเล่นกันไม่เคยโดนอ่ะ
สิบสี่ สิบห้า
เหมือนแม็กหมดที่สิบห้า
สิบหก
สิบห้าจะมีความหวังว่าหมด
สิบเจ็ด สิบแปด เดี๋ยวเราจะได้กินชาละ ยี่สิบ เหนื่อยเอาเร็วชาอยู่ไหน
อยู่แน่
ชาเพิ่มการเผาผลาญ โอ้ยเหนื่อยมาก ใครออกกำลังกายเหงื่อไม่ออกบ้าง มีไหมใครที่ออกกำลังกายเหงื่อไม่ออกบ้างนะคะเก๋แนะนำนะคะเราควรจะมีตัวช่วยนะคะก็คือตัวชาเขียวที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันนะคะตัวนี้นะคะดีมากเลยเมื่อก่อนเก๋ออกกำลังกายไม่มีเหงื่อเลยแต่ตอนนี้เหงื่อซึมเลยจ้ะเหนียวเลยตอนนี้นะคะตัวนี้นี่มันจะดียังไงก็มันก็คือช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน
ใช่ยิ่งถ้าวันนี้เราเล่นขานะคะกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งช่วยเรื่องระบบเผาผลาญไขมันได้ดีแล้วก็คนที่แบบระบบเผาผลาญต่ำจากการที่ลดน้ำหนักมาผิดๆอย่างเช่น
อืม ค่ะ
อดอาหารกินยาลดน้ำหนักมา
ค่ะ
สามารถบูสต์ได้ด้วยการเล่นออกกำลังกายแบบนี้แล้วก็ใช้ชาในการกระตุ้นด้วยค่ะ
อืม
ได้เลยจะบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะซื้อพร้อมมาร์คลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าซื้อพร้อมมาร์คลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสมมติไม่เอาส่วนลดก็คือซื้อแล้วแถมถังชา
อ่ะ ค่ะ ซื้อชาหนึ่งร้อยกรัมนะคะทานได้สามเดือนแถมถังชาสีพาสเทลสวยๆแบบนี้หนึ่งใบฟรี
ใช่ใส่น้ำ
ซื้อสองสองกระปุกแถมสองใบ อ่าแบบนั้น
จุกๆไปเลยจ้า
เป็นไงสายเปย์มาเอง
จะใส่น้ำก็ได้ใส่ชาก็ได้แล้วแต่เลยนะ
อ่า อ่ะโอเคเซตสอง ไม่รีบเขาบอกไม่รีบเอาแบบไม่รีบ
ถ้ารีบนะเรายืนดูเลย เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเย่
เอาเลย เอาเลย
เอาดิ
นิสัย
ถ้ารีบถ้ารีบไปคนเดียวเลยพี่ก็ไปก่อนเลย
นิสัย นิสัย
อ่ะ
นี่ถ้าเหงื่อออกก็กระพือปีกได้เย็นค่ะเย็น
พร้อม
อ๋อพร้อม
เซตสอง
ไปลงทิมปึ๊บ
หนึ่ง
เพื่อนยืนเชียร์เพื่อน
หนึ่ง
โอ้
ลงทิมปึ
เออ๊
บ
สองเอา
สอง
speed เร็วนี้หน่อย
slow motion slow motion สาม
สาม
หกหกสี่
คุณครูคะ
สี่
หก
โค้ชซินดี้มาชดค่ะครูคะ
ห้า หกหกเด้งด้วยเจ็ดเออเออเด้งแปดเออเออ
หก เจ็ด เนี่ยคนออกก็เพราะอย่างเงี้ยคนออกก็เพราะอย่างเงี้ย
เก้า หกหกสิบเอ้า
สิบ
กล้องแทบแตก
เด้งเฮ้อสิบเฮ้อเฮ้อ
สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสองเฮ้อเฮ้อ
สิบสาม
สิบสามเฮ้อเด้งด้วยนะเด้งด้วยสี่เฮ้อ
สิบสี่
ทฤษฎีเขาปึ้ง
ห้า เฮ้อสิบหก
พอ พอเอาจริงๆนะ
สิบเจ็ด
เงียบ
เงียบเงียบ
สิบแปดเฮ้อเฮ้อสิบเก้าเฮ้อเฮ้อยี่สิบเห็นไหม
อ้าว สิบเก้า ยี่สิบพอ ทานชาตอนอะไรนะออกกำลังกายเวลาเย็นๆได้ใช่ไหมคะ
ถ้านอนหลับ
คือถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการหลับนอน
หลับนอนแปลว่าอะไรหลับกับใครหลับกับใคร
ไม่ใช่พูดผิด พูดผิดเอาใหม่
หลับกับใคร
เอาใหม่ใหม่ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ
แค่สลับคำอ่ะความหมายก็เปลี่ยนเลยอ่ะคิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับสาม ทานได้อย่างเก๋เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับหลับนอนก็ไม่มีปัญหานะคะก็ทานได้นะคะเก๋ก็ทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
นอนก็ไม่มีปัญหาด้ว
เออไม่มีปัญหานะจ๊ะ
ย
ได้ข่าวได้ข่าวตะกายกำแพงทุกวัน
แบบนั้นอ่ะโอเค โอ้ยเหนื่อยหัวเราะก็เหนื่อยละ
อ่ะ
อ่ะ
เราลุยเลยค่ะ
ฮึบ
squat แล้วขึ้น
หนึ่ง สอง สาม หุยสี่
สี่แล้วลงแล้วห้า
ห้า หก
หก ทำเยอะๆเต็มหน้าท้องไว้
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้าโอ้โหเพิ่งจะครึ่งทาง
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
ใจนี่ไปอยู่ที่จานข้าวแล้ว
สิบสี่ ไม่ต้องเคาะเรียกเลยนะ
มันมา
ให้จุดธูปด้วย
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า โอ้ยยี่สิบ
อยากจะหันหลังแล้วไปแทงเข่าพี่เก๋มากอะคือแบบเราก็คือพอไปยี่สิบเราพูดแล้วเราก็กลับตัวไม่ได้มันเสียศักดิ์ศรีไง อะไรจ้ะ
อ่ะโอเค อดทนอีกนิดนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ใกล้จะจบแล้วอ่ะต่อไป
บอกเขาบอกเขาหรือบอกตัวเล็ก
บอกตัวเองอ่ะต่อไปนะคะ เอ่อคลิกนะ ไป
ฮึบงัด
หนึ่ง
หูงัด
สอง สาม
งัด สี่
สี่ โดนป่ะโดนป่ะเออหก
หก ไป
เจ็ด แอลอย่าหอบดัง เก้า สิบดี
อุตส่าห์ไม่ติดไมค์
สิบเอ็ด สิบสอง
ขำ
สิบสามทำกูเหนื่อยไปด้วย
ไม่เกี่ยวเราเหนื่อย
สิบห้า สิบหก อ้าวสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เดี๋ยว
คุกเข่ามา
ขนาดเหนื่อยไม่ยังโทษคนอื่นเลยอ่ะแม่โคตรพานเลยอ่ะ
ขำมาก
เหนื่อยมาก
การที่เราหอบก็จะทำให้เพื่อนเหนื่อยไปด้วยเกี่ยวว่า
เกี่ยวสิมันเหมือนแบบคนรอบข้างมันเหนื่อยใส่อ่ะเออมันก็รู้สึกเหนื่อยไง
เขาหยุดนับเลยนะแล้วเขาก็บอกเขาหยุดนับหันมาแขวะได้ด้วยอ่ะนับนับอยู่หันมาแขวะ
เพื่อนรักแหละดูออกเนี่ยคือนิสัยของเพื่อนรัก
อ้าว พักหายใจหายคอ โฆษณาก่อน
ขนาดเพื่อนจะหอบยังไม่ให้หอบอ่ะคิดดู
โฆษณาก่อน ทุกคนใครยังไม่มี
คันโฆษณา
ขอโฆษณานิดนึง
จริงๆแล้วไม่ได้อยากขายของหรอก
ใครยังไม่มี อะ
หาเรื่องพัก
หาเรื่องพัก
เดี๋ยวถ้าออกขนาดเนี้ย
หาเรื่องพัก
ออกซิเจนต้องเข้าแล้ว
ผายปอดสิ อ่ะใครยังไม่มีกางเกงใส่ออกกำลังกายนะคะใครที่แบบว่าปกติใส่แต่เสื้อออกกำลังกาย <laughs> ก็เอากางเกงไปออกกำลังกายได้ด้วยนะคะตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เอาถือเธอทำงานหน่อยนี่นะคะเป็นกางเกงรุ่นตูดปังนะคะที่ขายดีมากๆนะตัวนี้ความพิเศษมันคือเก็บพุงได้มิดชิดนะคะไม่มีเล็ดลอดเลยไขมันสอง
พอฉันไม่มีเล็กรอฉันคิดถึงอื่นเป็นเส้นๆเป็นเส้นๆ
เมื่อกี้
เป็นเส้นๆ
ตอนพูดว่ามีจิตฉันได้ยินเป็นมีจี
ตูดตูดนะคะ มีมีก้นด้วยนะคะ แต่ไม่ได้มีฟองน้ำนะ แต่ว่าการตัดเย็บเขาอะมันทำให้เราอะเหมือนดูมีก้นนะคะ
มันงานงานก้นใส่ยกทรงให้ก้นก้นจะได้ไม่ย้อย
ใช่โอ้ยใส่ยกทรงให้ก้น
อืม
เนื้อผ้าดี ยืดเด้งเด้งดึงเลยนะซักกี่ทีก็ไม่เปลี่ยนไม่ไม่ยืดย้วย
ใช่พอซักเสร็จเขาก็จะกลับมา reset เหมือนเดิมนะคะเหมือนได้กางเกงใหม่ทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
ตัวเดียวใส่สามปีไม่มีไว้เพราะว่าไม่มีตะเข็บ
ถูกต้อง ใช่ แล้วก็ไม่ไม่เข้าร่อง เออ อันนี้ไม่เข้าร่องนะคะอ่า
ไม่เข้าลองจี
มีทั้งหมด
โอ้โหขยี้ทำไมเนี่ยพอไม่เข้าเราเขาก็เข้าใจแล้วไม่เป็นเรากินเลย
ห้าสี มี มีทั้งหมดห้าสีนะคะ ก็คืออันนี้สีดำ
อ่านี่สีม่วงนะ
นี่สีม่วงนะคะ ตามรูปที่ขึ้นอยู่นะ
ใช่
สีม่วง อ่ะ
สีเทา
ต่อไปสีอะไร สีเทามา
อ่าจ้ะเขียว
สีเทา ไหนอะสีเทายังไม่ได้โชว์เลย
เทา
อ่ะนี่สีเทานะคะ สีเทาแบบนี้นะ อ่ะต่อไป สีเขียว
สีเฮ้ยไม่มี
เอ้ยไม่มี อ่ะต่อไป
ไม่สีดำ
สีเทาอ่อน
แล้วอ่อนละ
สีเทาอ่อน มีทั้งหมดห้าสีนะคะ ตัวละสามร้อยแปดสิบบาท สองตัวเราส่งให้ฟรีนะพิมพ์มาว่ากางเกงถ้าสนใจ
อ่า ตัวนี้ถ้าใครยังไม่มั่นใจขายาวค่ะ
เออขายาวก็มี
ขายาวก็มีนะคะ ตัวนี้ก็สามารถจะแบบใครช่วงล่างยังใหญ่อยู่นะแล้วก็อยากจะได้แบบอันนี้จะออกเวท
อ่า ใช่ ยังไม่อยากโชว์อ่า
ใช่ไปวิ่งก็ได้ไปเวทก็ได้นะคะผ้าใส่สบายมากนะคะเป็นประมาณสามส่วนห้าส่วนประมาณนี้เก๋ๆใส่กับผ้าใบก็สวยนะคะมั่น่ใจได้เลยกระชับแล้วก็ผ้าระบายอากาศดีมาก
อ่า ใช อ่า ตัวขายาวนี่จะตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะคะ
จ้ะ
แต่สามารถคะสั้นหนึ่งตัวยาวหนึ่งตัวได้ ส่งฟรีเหมือนกัน
จ้ะ
โอเคอ่ะ
เฮ้ยพยายามชั่วหายเหนื่อยแล้ว
ม่อนรับ
แกล้งแมวอีก
แกล้งแมวอีก พานไงโมโห อ่ะ สวัสดีคุณสมพิษ สวัสดีคุณเดือนแรมค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าอุดหนุนชากันด้วยนะคะเป็นค่าหอบของโค้ชเก๋โค้ชแอลนะคะ
ค่าหอบ
ค่าหอบ
เขาถามว่าใครให้หอบล่ะ
อ่าสะบัดครับให้มันหายร้อน
อ๋อ
สะบัดเสร็จแล้วเตรียมตัว
อ่ะ
เตรียมตัว
พร้อม
ฮึบตุ้มตุ้ม
แตะ หนึ่ง
ตุ้มตุ้ม
สอง
ตุ้มตุ้ม
สาม
ตุ้ม ตุ้มตุ้ม
สี
สี่ไป
่
แล้ว
หก
ห้า
ห้าทิมทิม
หก
ไปไปเจ็ด
เจ็ด
ฮึบฮึบ
และสุดท้ายเนี่ยโอ้โห
แปด
ฮึบฮึบเก้า
ใช่เร็วมาก
ฮึบฮึบสิบ
สิบ
ฮึบฮึบ
สิบเอ็ด
เอ็ด ฮึบฮึบ
สิบสอง
สอง
สควีซก้นนะคะ
ฮึบฮึบ
สิบสาม
บีบก้นเข้าหากันตอนขึ้น
สิบ
สิบสี
สี่
่
แล้วก็ทิ้ว
ฮึบ
สิบ
สะโพก
สิบห้า
ห้า
เป็นแนวตรง
ฮึบฮึบสิบหก
สิบหก
ฮึบฮึบ
สิบเจ็ด
เจ็ด ฮึบฮึบ
หู สิบแปดขาล้าแล้วตอนนี้
แปด ฮึบฮึบ สิบเก้าฮึบฮึบ ยี่สิบ
ยี่สิบโอ้
ฉันเห็นเขาคั้นน้ำส้มใน TikTok ที่เขาเอาไว้ตรงจักรแลแล้วเขาคั้นน้ำส้ม
อ่ะ มีเหรอ
มี
แล้วใครกล้ากิน
แล้วเขาก็เขาเขาเอาเอาไปแจกฟรีแล้วก็พามาดูวิธีคั้นโอ้ย
เออ
ใน TikTok
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวฉันจะคั้นส้ม
น่าเกลียด squeeze อันนี้เป็นที่มาของคำว่า
squeeze
squeeze
squeeze squeeze
squeeze
เอ้าเก่งเอวปังปุ๊บเอา squeeze สิ
อ่ะ
ใส่ส้มปุ๊บเอาอยู่เฉยๆก่อนจะใส่ส้มปุ๊บเอา squeeze เออถูกต้อง
อันนี้นึกถึงอะไรบางอย่างที่สีลม
คนเลิกกินส้มไปเลยทีเดียว
อ่ะ
ค่ะทวีค่ะลง
ไป
แล้วข้างนี้
บิด ไหน
เอาแม่ไม่ติดขา
หนึ่ง
สองแล้วนี่
สองอ่ะอ่ะสี่
ยอมฟรีไหมสักครั้ง
โอเคห้า หก
ลง
เอวเจ็ด
ทิ่มก้นไปด้านหลังนะคะ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดฮู้ สิบสอง
ไป
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
คนเราอย่างเงียบดิ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบฉันหลังหลังหลังจะเพิ่มแล้วเนี่ยมันตีจักรแลตีจักรแลแล้วแบบลมเข้าเย็นสบายมาก
เดี๋ยวลืมไปเปล่าว่าข้างในคือยกทรง
ไม่ลืม
เรามาตีพึบพับอะไรเห็นยกทรงหมดอ่ะโอเคท่าสุดท้ายแล้ว ท่าสุดท้ายแล้ว
ฉันทำเองก็ได้
ท่าสุดท้ายแล้วนะคะเต็มที่โอเคนะ
คนค่ะไปค่ะ
อ่ะไป
หก
เฮ้ยเราลืมถามเล่นมาถึงเซตสุดท้าย
งัด สอง
กดแชร์กันยังเนี่ย
สาม
ไม่ทันแล้ว
ลืมแล้วเนี่ย
สี่
กดแชร์ให้หน่อย
ห้า
กดแชร์ให้หน่อยไหว้ล่ะ
เจ็ด
คานเข่ากราบ
แปดอ้าว เก้า สิบ สิบเอ็ด
หน้าขา
สิบสอง
ตอนนี้เอาหมู
สิบสาม
พูดเลย
สิบสี่
แต่
สิบห้า
สิบหก สิบเจ็ด
ป้าย
สิบแปด
เย้
สิบ
เก้า
ยี่สิบเย้